การเลือกใช้สีตามวันเกิดของคนเกิดวันพุธกลางคืน นิสัยของคนเกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนไม่ค่อยมีความมานะพยายามนัก มักทอดทิ้งการงานเสียกลางคัน แต่มีความสุภาพอ่อนโยน ซื่อตรง ไม่ค่อยมีความมั่นคงเรื่องความรัก รักใครชอบใครก็ไม่นาน หากเป็นหญิงมักใจร้อน สีที่เป็นมงคลและโชคลาภของคนเกิดวันพุธกลางคืน คือสีเทาหรือสีควันบุหรี่ สีเขียวแก่และสีน้ำตาล สำหรับสีที่เป็นกาลกินีของคนเกิดวันพุธกลางคืน ได้แก่ สีเหลือง ซึ่งเป็นสีอัปมงคล ไม่ควรนำสีนี้มาใช้กับสิ่งของในชีวิตประจำวัน เพราะจะทำให้พบกับความอับโชค สูญเสีย ความผิดหวังและอุปสรรคในชีวิตค่ะ สำหรับสีที่เป็นมงคลเป็นโชคลาภ เหมาะแก่การใช้ในวาระโอกาสต่างๆ ได้แก่ สีขาว ใช้สำหรับไปแสวงหาโชคลาภ ท่องเที่ยวเดินทางไปต่างประเทศ ไปงานแต่งงาน ไปทำบุญเยี่ยมญาติ ไปพบปะผู้คนจำนวนมากหรือในที่ชุมชน สีส้ม สีแดงหรือสีทอง ใช้สำหรับการรับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการใหม่ ไปเป็นประธานเปิดงาน ไปสู่ขอ ไปแข่งขันเพื่อต้องการชัยชนะ สีชมพู ใช้สำหรับติดต่อธุระเกี่ยวกับการเงินการธนาคาร เปิดกิจการร้านค้า หรือเนื่องในโอกาสครบรอบวันแต่งงาน สีเขียว ใช้สำหรับเข้ารายงานตัวในการทำงานใหม่ ไปติดต่อค้าขายยังแดนไกล ไปในท้องถิ่นธุรกันดาร สีม่วงหรือสีดำ ใช้สำหรับเข้าพบผู้ใหญ่ หรือพบผู้มีพระคุณ ไปสู่ขอไปให้สัมภาษณ์ สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ใช้สำหรับไปเยี่ยมผู้ป่วย ไปโรงพยาบาล สีเทาหรือสีควันบุหรี่ ใช้สำหรับเนื่องในโอกาสคล้ายวันเกิด ไปเยี่ยมมิตรสหายพบปะผู้คน เครื่องประดับที่นำมาซึ่งโชคลาภและความสมบูรณ์ได้แก่ เพชร น้ำสีขาว เมื่อรู้ดังนี้เพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางคืน ลองปรับเปลี่ยนการใช้สีของของใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ เผื่ออะไรๆจะดีขึ้น อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่อง Eco Act ด้วยนะคะ กดเลย